ขอบคุณพระเจ้านะคะสำหรับ ค่ำนี้เนาะที่บ้านของ น้าจำเนียนนะคะที่ได้เปิดบ้านต้อนรับเราทุกๆคนนะคะได้มีโอกาสเข้ามานมัสการพระเจ้ามีโอกาสในการที่จะ สรรเสริญพระองค์แล้วก็ ฟังถึงพระคำของพระองค์นะคะเราเชื่อว่าบ้านที่เปิด ในการนมัสการพระเจ้าบ้านที่ ให้ที่พักที่อาศัยของตัวเองถวายเกียรติแด่พระเจ้าย่อมได้รับพระพรนะนี่คือสิ่งที่เป็นพระสัญญาของพระเจ้าที่มีในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนนะคะและยิ่งไปกว่านั้นนะพระเจ้าบอกว่า อย่าให้เราขาดการนมัสการพระเจ้าอย่าให้เราไปนมัสการพระเจ้าแค่วันอาทิตย์ ที่โบสถ์ใช่ไหมคะหรือว่ารอนมัสการผ่านออนไลน์เท่านั้นแต่ว่าให้เราที่จะมาให้เรามีชีวิตในการที่จะนมัสการพระเจ้าอยู่เสมอนั่นเองนะคะ ในพระวจนะธรรมของพระเจ้าในค่ำคืนนี้ที่อยากจะหนุนใจเราก็จะยกมาจาก เรื่องราวที่อยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31นะคะ เฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่6นะคะจะอ่านให้กับพี่น้องได้ฟังในข้อเดียวนะคะเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อที่6นะคะได้กล่าวว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าครั่นคร้ามเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสียนะคะอีกรอบหนึ่งนะคะ จงเข้มแข็งและกล้าหาญเถิดอย่ากลัวหรืออย่าครั่นคร้ามเขาเลยเพราะว่าผู้ที่ไปกับท่านคือพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านพระองค์จะไม่ทรงปล่อยท่านให้ล้มเหลวหรือทอดทิ้งท่านเสียนะคะนี่คือ คำกำชับของโมเสสที่ให้กับ ชนชาติอิสราเอลแล้วก็โยชูวาด้วยนะคะซึ่งจะต้องนำชนชาติอิสราเอลเนี่ยเข้าสู่แผ่นดินคานาอันนะคะ พี่น้องคะอยากจะให้หัวข้อในค่ำคืนนี้ว่า ผู้ที่อยู่กับเราไปกับเราคือพระเจ้า ผู้ที่อยู่กับเราไปกับเราคือพระเจ้านะคะ ในขณะ ที่เราทั้งหลายทุกๆคนเนี่ยยังดำเนินชีวิตอยู่ในโลกนี้นะคะ โลกที่ไม่สมบูรณ์แบบโลกที่เต็มไปด้วยความบาป โลกที่เต็มไปด้วย สิ่งที่มีความชั่วร้ายมากมายเกิดขึ้น แน่นอนนะคะเป็นเรื่องธรรมดาที่เราทั้งหลายจะต้องพบเจอกับสิ่งต่างๆเรื่องราวต่างๆสถานการณ์ต่างๆที่เราเองจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความเพียรพยายาม แล้วก็มีหลายเหตุการณ์มากในชีวิตของเราที่เราจะต้องต่อสู้เราจะต้องพิสูจน์ความแข็งแรงแข็งแกร่ง ในความเชื่อของเรา ดังนั้นนะคะ ชีวิตของเราเองเมื่อพบเจอกับความทุกข์เมื่อพบเจอกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาประทะ ชีวิตของเราเนี่ย ทำให้เราเกิดความกลัวทำให้เราเกิดความไม่มั่นใจ ในการทรงนำของพระเจ้าในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นตอนนี้เราเจอกับ โรคระบาดโควิดใช่ไหมคะ หลายคนก็จิตใจก็ละสัมละสายเนาะ สถานการณ์โควิดระบาดก็ส่งผลกระทบมากมายในชีวิตของเรา เราจะไปที่ไหนจะพบปะใครก็ต้องระมัดระวังตัวเองที่จะไม่ติดโรคหรือว่าไม่เอาโรคไปติดใคร หรือแม้แต่การประกอบอาชีพของเราก็ ยากมากขึ้นด้วยเศรษฐกิจที่ตกต่ำ การทำมาค้าขายการหารายได้ ก็ มีจำนวนที่ลดน้อยลงหารายได้ยากขึ้นนะคะเหมือนกับที่น้าเนียนได้ เป็นพยานเนาะแต่ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่า วันนี้นะคะเหมือนกับหัวข้อเทศนาเลยหัวข้อที่แบ่งปันเลยก็คือว่า ผู้ที่อยู่กับเราคือพระเจ้า แล้วผู้ที่ไปกับเราก็คือพระเจ้านั่นเองนะคะ จึงเป็นสิ่งที่เราทั้งหลายนะคะจะต้องตระหนักแล้วก็จะต้องรู้แล้วก็จะต้องเข้าใจเราจะต้องยึดไว้ในเรื่องนี้ เพราะว่าสถานการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ถึงแม้ว่าเราจะหลีกเลี่ยงให้มันเกิดขึ้นไม่ได้ แต่เราจะมีวิธีการในการที่จะรับมือกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ได้ยังไง การรับมือของเรานั้นเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าการรับมือของเรานั้นจะพิสูจน์บางอย่าง ในชีวิตของเราในความคิดของเรา ในความเชื่อของเราที่มีในองค์พระผู้เป็นเจ้า หลายคนตอบสนองต่อความทุกข์ หรือว่าในช่วงที่ สินค้าราคาขึ้น ต่างๆเนี่ยบางคนก็ตอบสนองด้วยการขโมย ตอบสนองด้วยการที่ไปขู่เข็นเอาจากคนอื่นใช่ไหมคะ และ สถานการณ์โรคโควิดต่างๆที่กำลังระบาดเราตอบสนองยังไง เราวิตกกังวลกับเรื่องนี้ มากไปจนทำให้เราขาดสันติสุขไหม หรือว่าเราวิตกกังวลเราเครียดกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนทำให้เราไม่สามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างได้ หรือว่าไม่มีโอกาสในการที่จะปรนนิบัติรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้นะคะ ดังนั้นจึงอยากจะถามคำถามสำคัญในชีวิตของเราว่าเราจะใช้ชีวิตท่ามกลางสถานการณ์เหล่านี้ได้อย่างไรด้วยความชื่นชมยินดี ด้วยการที่เราจะสามารถไว้วางใจและเชื่อมั่นในการทรงสถิตอยู่ของพระเจ้าในชีวิตของเราได้ และคำตอบนะคะเมื่อมีคำถามก็ต้องย่อมมีคำตอบ คำตอบนั้นอยู่ในพระวจนะของพระเจ้าอยู่ว่าอยู่ในพระคัมภีร์อย่างชัดเจนนะคะ อยู่ในพระคัมภีร์อย่างชัดเจนถ้อยคำของพระเจ้าที่ปรากฏอยู่ในพระคำของพระองค์นั้นเป็นคำจริง นั่นก็คือว่า เราจะสามารถชื่นชมยินดีและสามารถดำรงชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสถานการณ์ที่มันดูไม่ปกติ ดูเลวร้ายดูแย่ ได้ก็เพราะว่า เรารู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเรา เรารู้ว่าพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือชีวิตของเราและอยู่เหนือสถานการณ์ที่เรากำลังเจออยู่ นะคะ และเมื่อเราตระหนักรู้ตรงนี้แล้วนะคะเราจะสามารถอุ่นใจได้เนาะนะเนียนเนาะอุ่นใจ มีสันติสุขได้ใช่ไหมคะนะสนเหมือนที่นะสนบอกเนาะ เรารู้และเราตระหนักตรงนี้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราและที่สำคัญไปมากกว่านั้นพระเจ้าไม่ทอดทิ้งเรา ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราขาดจากความรักของพระเจ้าขาดจากพระพรและการดูแลของพระเจ้าเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสัตย์ซื่อเสมอในชีวิตของเรานะคะในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่31ข้อ6ที่ได้อ่านไปในตอนนี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่โมเสสเนี่ยผู้รับใช้ของพระเจ้าก็ได้กำชับคำเหล่านี้ กับคนอิสราเอลแล้วก็กับโยชูวาที่จะนำชนชาติอิสราเอลเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน เพราะว่าโมเสสเนี่ยจะไม่ได้เข้าแผ่นดินคานาอันด้วย พระเจ้าจึงตรัสกับโมเสสให้คำกำชับหลายอย่างที่สำคัญกับคนอิสราเอล อย่า กราบไหว้พระอื่น จงเชื่อฟังพระเจ้าผลของการเชื่อฟังคือพระพรทุกอย่างและผลของการไม่เชื่อฟังนั่นก็คือการตีสอนจากพระเจ้านั่นเอง หรือแม้แต่คำกำชับต่างๆของโมเสสนั้นทำให้คนอิสราเอลหรือแม้แต่โยชูวาเองเนี่ยได้ตัดสินใจเลือกว่าวันนี้คุณจะเลือกเชื่อฟังพระเจ้า จะติดตามพระองค์หรือว่าคุณจะละทิ้งพระองค์ และแม้แต่เป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าถ้าวันนี้คุณเชื่อพระเจ้า คุณจะต้อง ให้ความเชื่อนั้นไปสู่คนในครอบครัว ไปสู่ลูกหลานสอนสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่พระเจ้าตรัสสั่งนั้นกับคนในครอบครัวกับลูกหลานแม้แต่คนที่อยู่ในบ้านทุกๆคนให้รู้ความจริงของพระเจ้าให้เขาเชื่อฟังพระเจ้าและการเชื่อฟังนั้นจะเห็นพระพรของพระเจ้าอุดมในชีวิตของเขาในชีวิตครอบครัวและใน ชนชาติอิสราเอล ที่เป็นประชากรของพระเจ้าเลือกนะคะ โอเค ทำไมโมเสสถึงจะต้องกำชับคนอิสราเอล กำชับแล้วกำชับอีกพูดแล้วพูดอีกบอกแล้วบอกอีกเตือนแล้วเตือนอีก ก็เพราะว่าหนึ่ง การที่ชนชาติอิสราเอลเนี่ย หรือแม้แต่โยชูวาซึ่งเป็นผู้นำเองจะนำชนชาติอิสราเอลเข้าไปยึดครองแผ่นดินคานาอันได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับกำลังของมนุษย์ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องต่อสู้ ทำสงคราม พวกเขาจะต้องมีความอดทนอย่างมากพวกเขาจะต้องเชื่อมั่นในการทรงนำของพระเจ้าอย่างมาก สถานการณ์ต่างๆก่อนที่เขาจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันหรือได้รับแผ่นดินคานาอันเป็นมรดกเนี่ยเขาจะต้องผ่านบททดสอบหลายอย่างแห่งความเชื่อ ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเขา โมเสสจึงกำชับเขาเพื่อที่เขาจะไม่ละลืมแล้วก็ให้เขาเองเนี่ยที่จะยังเชื่อมั่นในการทรงสถิตของพระเจ้า เหตุผลที่สองที่โมเสสกำชับเขา เตือนแล้วเตือนอีกในชีวิตของคนอิสราเอลก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ชอบลืมและมักกบฏต่อพระเจ้า ชอบลืมและมักกบฏต่อพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่านต่อไปในบทที่31เนี่ย ยาวต่อไปถึงบทที่32พระเจ้าบอกกับคนอิสราเอลผ่านโมเสสว่า วันหนึ่งวันใดที่เขามีความสุขสบาย เขาจะลืมพระเจ้า แต่เมื่อใดก็ตามที่เขารู้สึกว่าชีวิตยากลำบากนั้นเขาจะร้องเรียกหาพระเจ้า แต่ชีวิตของเราพระเจ้าไม่ปรารถนาให้เราที่จะเป็นคนที่ เชื่อ และ วางใจในพระเจ้าแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเนาะนะเนี่ยเนาะ พระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนนั้นเชื่อและยึดพระเจ้าไว้วางใจในพระเจ้าไว้อย่างสม่ำเสมอ อย่างต่อเนื่องไม่ขาดตอนไม่ขาดช่วง มีใครเชื่อพระเยซูคริสต์เป็นช่วงๆไหมคะ ไม่มีเนาะ หรือว่า อธิษฐานกับพระเจ้า ในเรื่องต่างๆที่ตัวเองต้องการปีละ 2-3 ครั้ง ไม่มีนะ พระเจ้าต้องการที่จะให้ชีวิตของเราเติบโตขึ้นในพระเจ้าและไม่ลืมพระเจ้าไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงสถานการณ์ที่สุขสบายหรือว่าทุกข์ยากลำบาก ให้เชื่ออยู่เสมอว่าพระเจ้าอยู่ด้วย ทุกสถานการณ์ในชีวิต ดังนั้นจึงเป็นเหตุผลสำคัญ2ข้อที่ว่าทำไมโมเสสจะต้องกำชับจะต้องแนะนำจะต้องพูดแล้วพูดอีกกับคนอิสราเอล และพูดกับเราทุกคนในวันนี้ด้วยเนาะ ดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ ในชีวิตของเราทั้งหลาย พี่น้องคะ และ พระเจ้าผู้ทรงนำผู้ทรงสถิตผู้ทรงอยู่ด้วยกับคนอิสราเอล ใน อดีต ในวันนี้ พระเจ้าผู้นั้นก็ทรงอยู่ด้วยทรงนำในชีวิตของเราทุกคนในวันนี้ด้วย เพราะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ยังคงเหมือนเดิมรักเรายังไงก็รักเราแบบนั้น พระองค์ทรงต้องการที่จะดูแลและนำชีวิตของเราอย่างไรในอดีตพระองค์เป็นอย่างไรในปัจจุบันณเวลานี้พระองค์ก็เป็นอย่างนั้นในชีวิตของเราทั้งหลายนะคะ วันนี้นะคะ ไม่ว่าเราทั้งหลาย จะต้องเผชิญกับ อุปสรรคความทุกข์ใดในการดำเนินชีวิตเนาะ บางคน ไม่ได้เป็นโควิด แต่ก็เจอ โรคภัยไข้เจ็บที่อยู่ในร่างกาย บางครั้งก็ทุกข์นะ บางครั้งก็เจ็บปวดนะ บางคนเจอกับพิษเศรษฐกิจการทำมาค้าขายยากขึ้นก็ทุกข์นะ ก็รู้สึกใจคอไม่ดีเหมือนกันนะ แต่ว่า ทุกอย่างที่เราเจอ ไม่ว่าคุณจะเจอกับสถานการณ์ใดๆในตอนนี้ปัญหาของเราความทุกข์ของเราสิ่งที่เราเจออาจจะแตกต่างกัน แม่ค้ากับนักเรียนก็อาจจะแตกต่างกันในปัญหาที่พบที่เจอกับตัวเอง แต่ สิ่งหนึ่งที่อยากจะหนุนใจเราหนุนใจแล้วหนุนใจอีก เหมือนกับโมเสสที่ก็กำชับแล้วกำชับอีกนั่นก็คือว่าเราจงมั่นใจว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเรา ผู้ที่อยู่กับเราคือพระเจ้า พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งครอบครองเหนือทุกอย่างและเป็นทั้งเจ้าของชีวิตของเราพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่านามใดๆผู้ที่อยู่กับเราคือพระเจ้า พระเจ้าของเรา เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่งครอบครองเหนือทุกอย่างและเป็นทั้งเจ้าของชีวิตของเราพระองค์ทรงยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่กว่านามใดๆพระใดๆในโลกนี้ ดังนั้นขอให้เราเองนะคะที่จะเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าก็มีหลายตอนเหลือเกินที่บอกเราว่าเราจะพบกับสิ่งที่ดี เราจะพบกับพระพรของพระเจ้าที่บริบูรณ์เมื่อเราเชื่อวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า แต่ว่า ก็มีพระคัมภีร์หลายตอนเช่นเดียวกัน ที่บอกความจริงแก่เราว่า แม้ว่าชีวิตของเราจะเจอกับความทุกข์ แม้ว่าชีวิตของเราจะเจอกับบททดสอบบางอย่างในชีวิต แม้ว่าชีวิตของเราจะเจอกับอุปสรรคปัญหาหรือว่าวิกฤตที่เข้ามาในชีวิต สิ่งนั้นมันอาจจะดูเลวร้าย แต่ พระเจ้าทรงสถิตกับเรา ปัญหามันไม่มีวันหมดไปในโลกนี้จริงๆมันมีปัญหาหลายอย่างที่ให้เราเผชิญ การเป็นคริสเตียนพระเจ้าก็ไม่ได้บอกว่า เราจะไม่เจอกับปัญหาหรือว่าการทดลองหรือว่าบททดสอบใดๆแต่พระคัมภีร์ยืนยันว่าแม้ว่าเราจะเจอการทดลองแม้ว่าเราจะเจอกับบททดสอบจะเจอกับวิกฤตเจอกับโรคระบาดเจอกับเศรษฐกิจที่ตกต่ำแต่พระเจ้าทรงอยู่กับเรา พระเจ้าทรงไปกับเราเป็นผู้นำเราสถิตอยู่กับเราประทานสติปัญญาให้กับเราในการแก้ไขปัญหาประทานหนทางที่เราอาจจะคาดคิดไม่ถึงให้กับเรา สิ่งที่มนุษย์คาดไม่ถึงสิ่งที่ตาของเรามองไม่เห็นแต่คือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมแล้วอาเมนไหมคะอาเมน เพราะพระเจ้ารู้แม้แต่ความคิดของเราสิ่งที่อยู่เบื้องลึกในจิตใจของเราพระองค์ทรงทราบ ไม่มีสิ่งไหนที่ปิดบังซ่อนเร้นต่อพระองค์ได้ และสิ่งดีเหล่านั้นที่พระองค์ทรงรู้แล้วที่พระองค์ทรงเห็นแล้วว่าลูกของพระองค์จำเป็นพระองค์จะไม่หวงแหนสิ่งดีนั้นไว้เลยอาเมนไหมคะ พระเจ้าจะให้ พระเจ้าจะอวยพร พระเจ้าจะจัดเตรียมให้กับเรา คนอิสราเอลแม้ว่าเขาจะต้องต่อสู้กับวิกฤตต่างๆก่อนที่เขาจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอันพระเจ้าก็ทรงอยู่กับเขา และพระเจ้าจัดเตรียมทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับชีวิตของเขาในการที่จะเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน ในการต่อสู้ในการเผชิญทุกอย่างวันนี้เช่นเดียวกันพระเจ้าอยู่กับเราและพระเจ้าจะจัดเตรียมหนทางให้กับเรา โรคภัยไข้เจ็บที่เรามีอยู่ที่เราเป็นอยู่พระเจ้าก็จะประทานหนทางให้กับเรา ถึงแม้ว่าพระองค์ไม่ได้ทรงรักษาเราให้หายโรคภัยนั้นแต่พระองค์จะให้สิ่งที่ดีกว่านั่นคือสันติสุขที่ทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในทุกสถานการณ์ได้อย่างชื่นชมยินดี โรคโควิดอาจจะไม่หายไปจากโลกนี้หรอก แต่ว่าคริสเตียนแต่ว่าผู้เชื่อจะสามารถดำรงและใช้ชีวิตอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โควิดที่ระบาดสถานการณ์เศรษฐกิจที่ตกต่ำได้ด้วยสันติสุขและความชื่นชมยินดี ได้ด้วยกำลังและฤทธิ์เดชของพระเจ้า เมื่อเราไว้วางใจในพระเจ้าเราจงยึดพระเจ้าไว้อย่าง 100% และอย่าขาดช่วงอย่าเชื่อและวางใจในพระองค์เป็นช่วงๆแต่ให้เราที่จะมีชีวิตในการเชื่อฟังวางใจและติดสนิทกับพระองค์ทุกเวลาในชีวิตของเราและเราจะเห็นพระพรของพระเจ้าที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ และมีพระวจนะธรรมของพระเจ้าหลายๆตอนที่หนุนใจเราที่อยากจะยกมานะคะในยากอบบทที่1ข้อที่2ถึง3นะคะ ยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่3นะคะได้กล่าวไว้ในเรื่องของการที่เราจะต้องเจอกับบททดสอบบางอย่างในชีวิตของเรา การทดลองที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากและหนุนใจเราที่อยากจะยกมานะคะในยากอบบทที่1ข้อที่2ถึง3นะคะ ยากอบบทที่1ข้อที่2ถึงข้อที่3นะคะได้กล่าวไว้ในเรื่องของการที่เราจะต้องเจอกับบททดสอบบางอย่างในชีวิตของเรา การทดลองที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี เพราะ ท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง ชีวิตที่ เอ็นไปทางขวาที เอ็นไปทางซ้ายที เหมือนไม่มีหลักที่จะยึด แต่ลูกของพระเจ้าแม้ว่าจะถูกซัด ด้วยการทดลองความทุกข์โรคระบาด ปัญหาต่างๆ แต่สิ่งเหล่านั้นจะทำให้เราสามารถเป็นคนที่ตั้งมั่นคงอยู่ได้ ถ้าเรายึดพระเจ้าไว้ ถ้าเราไม่ยึดพระเจ้าอะไรที่ซัดเข้ามาก็ เป๋หมดละค่ะ ชีวิตเราเป๋แน่นอนไปไม่เป็น แต่ถ้าเราไม่ยึดพระเจ้าไว้แต่ถ้าเรายึดพระเจ้าไว้แม้ว่าอะไรจะพัดมาทางซ้ายทางขวาข้างหน้าข้างหลังเข้ามาปะทะเนี่ย เราก็ยังคงตั้งมั่นคงอยู่ได้ ความเชื่อของเรานั้นจะยังคงตั้งมั่นคงอยู่ สถานการณ์ต่างๆที่เข้ามาปะทะในชีวิตของเรานั้นพระเจ้าบอกว่าให้เราที่จะยินดี ยินดี ยินดีกับความทุกข์ยินดีกับการทดลองยินดีกับบททดสอบ เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้ชีวิตของเรา เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่หล่อหลอมและสร้างชีวิตของเราให้แข็งแกร่งขึ้น แต่ถ้า เราไม่มี บททดสอบไม่เจอการทดลองไม่เจอความทุกข์ไม่เจอความยากลำบากไม่เจออุปสรรคปัญหาใดๆเลย ชีวิตของเรานะคะก็จะไม่เรียนรู้ที่จะเติบโตในความเชื่อ สิ่งที่เข้ามา ในชีวิตของเรานั่นแหละจะเป็นสิ่งที่สร้าง ความเชื่อสร้างรากฐานความเชื่อของเราให้มั่นคงแข็งแรง และเราจะสามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ มีสันติสุขได้ชื่นชมยินดีได้แม้ว่าเราจะเจอกับอะไรเพราะว่าเราเชื่อมั่นอยู่เสมอว่าพระเจ้าอยู่กับเรา ผู้ไปกับเราคือพระเจ้าผู้ที่อยู่กับเราคือพระเจ้า ดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่า ให้เราชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากลำบาก เพราะว่าความทุกข์ยากลำบากนั้น เป็นอุปกรณ์สำคัญที่จะทำให้ชีวิตและความเชื่อของเรานั้นเติบโตขึ้นในพระเจ้า ต้นไม้ถ้าไม่มีรากที่แข็งแรง เจอลมพายุพัดครั้งเดียวก็ล้มค่ะ แต่ ต้นไม้ จะมีลักษณะอย่างหนึ่งที่เมื่อ มันอยู่ในสถานการณ์หรือว่า อยู่ในภูมิประเทศดีกว่าที่จะต้องเจอกับลมพายุบ่อยๆเนี่ยมันจะเรียนรู้ในการสร้างรากของตัวเองเนี่ย ให้ลึกที่สุด และกว้างที่สุด เพื่อที่เมื่อลมพายุพัดมากี่ปีกี่ปี กี่ฤดูกี่รอบก็ตามมันจะยังคงตั้งมั่นคงอยู่ได้ ชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันดังนั้นถ้าเราเจอกับการทดลองบททดสอบต่างๆในชีวิตของเราอย่าเพิ่งท้อใจ อย่าเพิ่งถอดใจ ขอเพียงเรายึดพระเจ้าไว้ แล้วรากแห่งความเชื่อของเรานั้นจะเติบโตและหยั่งลงไปลึกขึ้นลึกขึ้น แผ่กว้างมากขึ้น เราจะเป็นคนหนึ่งที่จะไม่หวั่นไหวตามกระแส ของสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโลก โอ้ยโควิดมาเหรออ๋อไม่เป็นไร พระเจ้าบอกไว้แล้วในพระคัมภีร์ เราไม่ตื่นตระหนก เรายังคงเชื่อและวางใจในพระเจ้าว่าเศรษฐกิจตกต่ำ เรารู้อยู่แล้วสิ่งเหล่านี้จำเป็นต้องเกิดขึ้นแต่วันนี้เรามีพระเจ้า เราเชื่อวางใจในพระองค์ ผู้ที่อยู่กับเราคือพระเจ้าผู้ที่ไปกับเราคือพระเจ้าเราให้พระเจ้าทรงนำในชีวิตของเราทุกอย่าง กิจการงานของเราให้พระเจ้านำทุกอย่างลูกของเราในการเรียนให้พระเจ้านำทุกอย่างชีวิตร่างกายสุขภาพของเราให้พระเจ้านำทุกอย่างพระเจ้าจะทรงนำตามน้ำพระทัยของพระองค์และเชื่อเถิดว่า สิ่งไหนก็ตามที่เรามอบให้กับพระเจ้าพระเจ้าจะ ให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยร่วมกันสร้างและก่อให้เกิดผลดีและพระพรสำหรับชีวิตของเรานะคะดังนั้นจึงอยากจะหนุนใจเราทั้งหลายทุกๆคนด้วยพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในค่ำคืนนี้ให้ตัวอย่างของการ เข้าสู่แผ่นดินคานาอันของคนอิสราเอลเนี่ยเป็นบทเรียนกับเราให้คำกำชับของโมเสสนั้นยังคง ดังก้องอยู่ ในชีวิตของเราทั้งหลายทุกๆคนว่า จงเข้มแข็งและกล้าหาญจงเผชิญทุกอย่างโดยรู้ว่าพระเจ้าอยู่กับเราผู้ที่ไปกับเราก็คือพระเจ้าผู้ที่นำเราอยู่ก็คือพระเจ้า ให้พระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่งในชีวิตของเราและเราจะเห็นพระพรอันอุดมของพระเจ้าท่ามกลางสถานการณ์ทุกอย่างที่เราเจอในชีวิตนะคะก็ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพระพรให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ สาธุการข้าแต่พระเจ้าพระบิดาผู้ทรงพระชนอยู่เราขอบคุณพระเจ้าเพราะพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่และเต็มด้วยฤทธิเดชพระเจ้าทรงครอบครองอยู่เหนือทุกสิ่ง พระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของคนอิสราเอลเพราะเราเห็นว่าพระองค์ทรงมีเมตตาและพระองค์ทรงนำในชีวิตของเขาแม้ว่าเขาจะเผชิญกับสิ่งใดในชีวิตพระเจ้าทรงอยู่ด้วยพระเจ้าทรงไปด้วยและพระเจ้าไม่เคยที่จะทอดทิ้งชีวิตของเขาเลย พระเจ้า พระคำของพระองค์ที่มาถึงโมเสสมาถึงคนอิสราเอลและมาถึงข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนในค่ำคืนนี้ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนพระบิดาเจ้าถ้าใครที่ยังคงสงสัยในพระสัญญาของพระเจ้าถ้าใครที่ยังคงมีความเชื่อน้อยอยู่หรือว่าใครที่ยังคงรู้สึกกลัวรู้สึกไม่มั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเปลี่ยนแปลง สิ่งเหล่านั้นแต่พระเจ้าทรงโปรดเพิ่มพูนความเชื่อให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนที่นี่ที่จะยึดมั่นองค์พระผู้เป็นเจ้าไว้และไม่โอนเอ็นตามกระแสต่างๆที่เกิดขึ้นในโลกความทุกข์ต่างๆปัญหาต่างๆที่ปะทะเข้ามาในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายยังคงตั้งมั่นคงอยู่และยังคงเชื่อวางใจในการทรงสถิตทรงนำของพระองค์อยู่ตลอดเวลาเพราะข้าพระองค์ทั้งหลายเชื่อมั่นว่ามีพระพรที่ซ่อนอยู่ในทุกสถานการณ์และพระองค์จะทรงให้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นร่วมกันก่อให้เกิดผลดีสำหรับชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอกำลังที่มาจากพระเจ้า ในการที่จะเผชิญทุกอย่างในแต่ละวัน สติปัญญาที่มาจากพระองค์ในการคิดในการแก้ไขในการตัดสินใจทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายจึงขอขอบพระคุณพระองค์และพึ่งพาพระองค์มอบชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์ด้วยความเชื่อในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน